ไกลเห็นสีแดงสดๆไหมครับนะนี่คือขาที่เมื่อหลายเดือนก่อนจะได้พูดคุยกันนะครับว่าเป็นภาพที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับแล้วก็ทำให้คนเราเสียงานเสียการไปนะครับเดี๋ยวโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญที่นั่งที่ได้เลยครับโอเคครับ
ตอนแรกป้าหนิง ท้องคนสุดท้องเป็นเบาหวานอยู่โรงพยาบาลเดือนเต็มๆเลยค่ะ
อืม
อยู่ในโรงพยาบาลก็เบาหวานสูงมากก็ไม่หายเลยจนถึงว่าสิบหกปี
สิบหกหลังจากคลอดบุตรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะสิบหกปีค่ะ
นะฮะ สิบหกปีแล้วปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนแรกร้องจนว่าน้ำตาจะนั่นเลยพูดไม่ออกแล้วพอหมอบอกว่าตายเลยตายตายตายถ้าเป็นโรคเบาหวานจะต้องตายแน่เลย
อืม อืม
ก็อยู่ๆมาก็ทำใจทำใจก็เครียดก็เครียดพอเครียดขึ้นมาก็กลางคืนนอนไม่หลับค่ะเป็นไข้อยู่สามวัน
อืม
ไข้สี่สิบ สี่สิบเอ็ดไม่ลดเลยไข้ ก็ไปพบหมอบอกหมอว่าเนี่ยแผลที่เท้านี่ก็ล้างไปสามวันวันที่สามไปไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้วบวมจนแข็งเหมือนกับต้นกล้วยอ่ะแบบไหนต้นกล้วยแบบนั้นเลยไปวันอังคารวันพุธหมอเข้าห้องผ่าตัดเลยขูดเลยผ่าชนิดว่าเหมือนกับผ่าปลาเค็มตักใส่น้ำเกลือเลย
อืม
แฉะออกมาเลยกระดูกอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
โอ้ โอ้
หมอไม่รับรอง
อืม อืม
ถ้าว่าหลังจากนั้นไม่ติดต้องตัดท่าเดียว
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งเลยเพราะว่านิ้วข้างแรกไปนั้นนิ้วชี้ไปก่อนแล้ว
อืมไปแล้วตัดตัดทิ้งไปแล้ว
ตัดแล้ว ทิ้งไปแล้ว
ครับ
พออาทิตย์ที่สองอีก นิ้วหนึ่ง
อืม
นิ้ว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 อะไรนิ้วก้อย
นิ้วก้อย ครับ
พออาทิตย์ที่สามอาจารย์บอกว่าต้องตัดนะป้าหนิงเก็บไว้ไม่ได้เชื้อยังอยู่นะ
เออ
อ่า หมอไม่ตัดเชื้อยังอยู่ไม่ไม่ตัดหมอ หมอเก็บไว้หนูหัวไม่ตีนหนูไม่มีคู่
อืม <laughs>
ป้าหนิงจะดูว่าอาหาร เสริมที่ป้าหนิงกินเอชไลท์นะว่าจะได้ผลขนาดไหน
อืม อ่า
ก็อยู่ข้าวเดือนที่สองก็เนื้อแดงขึ้นมาเลย
อืม
เหมือนเหมือนกับเห็ดขึ้นมาไอ้ไอ้ตรงนี้นะไม่มีเลยมันมียอดตรงนี้หน่อยเดียวตรงนี้เป็นกระดูกหมดเลยนี่กระดูกเขียวหมดเลยที่อาจารย์ว่าจะตัดทิ้งอ่ะ
โอ้เออ เออ เออ ฮะ
ก็บอกป้าหนิงไม่ตัดนะนะ
อ่า
อ่าป้าหนิงไม่ตัดนะ
มีกำลังใจแล้ว
กรรมไม่มีมีกำลังใจมากแล้วสี่แคปซูลสามเวลา
อืม
เช้าสี่เที่ยงสี่ก่อนนอนสี่ค่ะวันหนึ่งสิบสองเม็ด
โอ้ สิบสองแคปซูลเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ไม่มีอะไรเสียไม่รู้หมอว่าจะตัดนะป้าหนิงนะถ้าขึ้นแบบนี้ต้องตัดแน่หัวขอเนอะ
อืม
อาจารย์บอกว่ายังไงอย่างน้อยหกเดือนนะคะป้าหนิง ถ้าหมดเขตหกเดือนต้องตัดแน่เก็บไม่ได้ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว อืม
บอกว่าอาจารย์นะป้าหนิงขอนะอย่าตัดก่อนนะ
อืม
ถึงกี่เดือนป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้ป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้
อืม
จะดูว่าขาป้าหนิงจะถึงขนาดไหน
อืม
ขาตัดในนี้เลยเพราะว่ามันขึ้นมา
ตัด ขาทิ้งอ่ะเดี๋ยวเปิดเราดูครับขออนุญาตขออนุญาตแล้วกันครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมโชว์ภาพสีแดงๆเห็นไหมครับตอนนี้แห้งแล้วปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับให้กับป้าหนิงของเราฮะ
ข้างบนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย อ่า เนี่ยค่ะ
จากที่บอกว่า ขออนุญาตผ่าเหมือนปลาเค็มใช่ไหมครับมันเห็นกระดูกเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่ครับ
อ่า อ่ากระดูก นี่แหละ
นี่
นี่ไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูกกับเอ็น
อืม
ขาวจั๊วะไม่มีอะไรเลย
อืม
พอไปสองอาทิตย์อาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอะไรบ้างบอกว่านี่อาหารเสริมเอากระป๋องให้เลย
อืม อืมโชว์ให้ดูเลย
โชว์ให้ดูเลยเนี่ยกระป๋องเนี่ยที่กินเข้าไปพอครบเดือนเต็มๆอาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอีกไหมบอกว่ากินเฉพาะเบาหวานเลยค่ะ
อืม
ก่อนจะมานี่ สี่วันไปเจาะเลือดดู
อืม
ก็หมอบอกว่า น้ำตาลเท่าไหร่คะถามหมอใจนะปิ๊บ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 
อืม
หมอเท่าไหร่ป้าหนิงไปกินอะไรมา
อ่า
ตกใจนึกว่าขึ้นอีก
<laughs>
ใจหายแวบเลย แล้วน้ำตาลป้าหนิงหนึ่งร้อยสี่โอ้เหมือนขึ้นสวรรค์
โอ้